แสงตะวัน Ton young Flow แสงตะวันได้ทอแสงลงมาต้องก้าวสู้กับวันใหม่อีกครั้งชีวิตที่ต้องใช้ดิ้นรนเพื่อปากท้องของวันพรุ่งชีวิตต้องสู้ต้องดิ้นต้องรนเพื่อความฝัน ฝันที่เรานั้นวางเอาไว้มันอาจจะมีค่าแค่เราเพียงแค่เราเฝ้าฝันเฝ้าหวังให้ถึงฝั่งมันก็เพียงเท่านั้นคนอื่นเขาอาจจะมองว่าไร้สาระไร้ค่าไม่มีความหมายแล้วไงฉันยังทำฉันยังทำให้แสงอาทิตย์ทอแสงลงมาเป็นอีกวันมันต้องสู้มันต้องกล้ามันต้องดิ้นและมันต้องชนวันไหนไม่มีเราต้องหายากมีจนเราต้องทุกข์ทนกันไปเพราะเราเกิดคนจนจนคนจนจนคนลูกชาวนาเราต้องดิ้นมาจากดินที่เปื้อนโคลนไม่ได้ติดหรูไม่ใช่ไฮโซแสงตะวัน แสงลงต้องสู้ต้องก้าวข้ามอีกวันอีกวันที่เราต้องเดินอีกวันที่เราต้องเผชิญมันจะล้มจะเหน็ดจะเหนื่อยท้อล้าร้องไห้มันต้องอดมันต้องสู้มันต้องกั้นเอาไว้เพื่อวันข้างหน้าในความสำเร็จความสบายวันนั้นมันจะกลับมาหาเราเพียงลำบากในตอนนี้เพียงลำบากให้ในตอนนี้เพื่ออนาคตข้างหลังเราจะได้สบายวันข้างหน้าคิดเผื่อการไกลมองไกลๆมองไกลๆไม่คิดสั้นระยะทางที่เดินนี่มันตั้งนานแสงตะวันก็เป็นเหมือนพลังขับเคลื่อนให้เราได้ก้าวต่อของวันพรุ่งเพื่ออยู่ชาวบ้านบ้านนากินไอดินที่มีไก่ขันไก่ขันในตอนเช้าก็ปลุกให้เราตื่นทุกอย่างจากนาฬิกาปลุกให้เราได้สู้ก้าวต่อก็เหมือนเก็บเกี่ยว อยู่ในนาก็เหมือนข้าวที่เราปลูกหว่านผลผลิตเราต้องรอเก็บเกี่ยววันนั้นแสงตะวัน ที่ส่องแสงเราต้องก้าวเราต้องสู้เราต้องดิ้นเพื่ออีกวันปากท้องของวันพรุ่ง เราต้องสู้ต้องหาต้องหาต้องได้ต้องมีอยากจะมีเราต้องหาอยากจะมีเราต้องเก็บเงินเอาไว้เพื่อสิ่งที่เราต้องการเพื่อสิ่งที่เราต้องการตั้งใจตัวเองเอาไว้แล้วก้าวเดินต่ออย่าไปสนคำพูดอย่าไปสนคำใครอย่าไปสนคำคนเขาดูถูกก็ช่างปะไรเขาดูถูกลบหลู่ก็ช่างปะไรเรารู้แก่ใจแล้วก็เดินตรงไปตามแสงที่มันได้ทอลงมา และก้าวไปในวันข้างหน้า